สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเฉลยคณิต1 A-Level ปี 67 นะครับ โดยข้อที่ 1 นะครับ โดยโจทย์กำหนดให้ A B C ครับ เป็นเซตในกับผู้สัมพันธ์นะครับ แล้วก็โดยที่ C เป็น subset ของ A ลบ B ครับ ถ้า NA union B เท่ากับ 20 ครับ NA เท่ากับ 2 NB union C ครับ และ NA intersect B union กับ C ครับ เท่ากับ 7 แล้ว NB ลบ A นะครับ มีค่าเท่าไหร่ครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราต้องรู้ก่อนครับว่าเราต้องหาอะไร ก็คือเราต้องหา nb ลบ a ครับ เราจะแปลง nb ลบ a นะครับ ก็คือ nb ลบ a ก็คือเป็น nb นะครับ ลบ n b intersect a ครับ หรือ n intersect b ก็ได้ครับเหมือนกัน หรือ a intersect b กันนะครับ นี่คือเราต้องหาครับ เรารู้ตัวอย่างนะครับ หน้าตาของเซตนะครับ ก็คือ a ลบ b นะครับ a ลบ b จะเป็นประมาณนี้ วาดผิดครับแป๊บหนึ่ง na ลบ b นะครับ ก็จะได้เป็นตรงนี้ครับ ตรงส่วนของ a นะครับ สีชมพูตรงนี้ ทำให้เราได้ว่า c นะครับ เป็นสับเซตของ a ลบ b นะครับ ทำให้เรารู้ว่า c อยู่ตรงแถวอยู่ตรงประมาณบริเวณนี้ครับ เราวาดได้อย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ A อันนี้ B อันนี้ก็ C ครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับ เรารู้ค่านี้ครับก็คือ NA union B นะครับ เท่ากับ นี่ครับ เราจะแปลงกันนะครับ ก็คือ NA บวก NB ลบ NA ใน B ครับ เรารู้ค่ามาแล้วครับเท่ากับ 20 ครับ ก็ได้เป็น เหมือนเดิมครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าตาเหมือนกับที่เราต้องหาเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ ผมก็รวมกันเลยครับก็20เท่ากับ n a บวก ผมจะให้เป็น x ครับ x เท่ากับ nb ลบ a ครับ ผมจะได้เป็น บวก x ครับ อย่างนี้ครับ แล้วต่อไปครับ เราจะมาแปลงไอ้สมการที่2กับสมการที่3นี่ครับ ก็ได้กลายเป็น นี่ครับ n a นะครับ เท่ากับ 2n b union กับ c ครับ แล้วรู้คุณนะครับว่า n b union กับ c นะครับ มันไม่มีจุดไหนซ้ำกันเลย ทำให้เราสามารถเอาจำนวนทั้งสองครับ มาบวกกันได้เลย ได้เป็น na เท่ากับ 2 นะครับ คูณ nb บวกด้วยกันกับ nc ครับ แล้วก็มาแปลงสมการต่อไปก่อนครับ ก็คือ นี่ครับ N A intersect B บวก union กับ C นะครับ เท่ากับ7ก็จะแปลงกันนะครับ ก็คือ N B C เท่ากับ7นะครับ ได้แปลงครับ N A intersect B กับ C นะครับ มันไม่ทับกันเลยนะครับทำไมเราบวกกันได้เหมือนเดิมเลย ก็คือ N intersect B บวก NC เท่ากับ7ครับ ผมจะเอาหา NC จากสมการนี้ครับ ก็ได้เป็น NC นะครับ เท่ากับ7ลบ NA intersect B ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ ผมจะเอาอันนี้ครับ ไปแทนในสมการนี้ครับ เอาไปแทน ได้เป็น NA เท่ากับ2ครับ NB บวกด้วยกันกับ7ลบ A intersect B ครับ แล้วผมสมการนี้ครับ กลับไปแทนในอันแรกครับ แทนนี้ ก็กลายเป็น20เท่ากับ2 NB ครับ บวก7ลบ NA intersect B ครับ แล้วก็บวก x ครับ แล้วสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ ไอ้ตรงนี้ครับกับไอ้เนี้ย เราสามารถรวมกันเป็น x ได้เหมือนกัน ผมก็ได้เป็น20นะครับ เท่ากับ2 x บวก7แล้วก็บวก x ครับ แล้วก็แก้สมการปกติครับ ก็จะได้กลายเป็น20เท่ากับ 3x บวก14นะครับ ย้ายข้างไปปุ๊บ ก็จะได้กลายเป็น 3x เท่ากับ6ครับ x เท่ากับ2ครับ นี่ก็เป็นคำตอบครับ ก็เลยตอบข้อ1ครับข้อนี้ ขอบคุณครับ